ใส่งบประมาณหลายเลย ละก้าวถึงองค์เทิดไทยพญาใหญ่โหวดล และเป็นราชาปกครองคนอยู่เมืองพิลาพิม และนานหลายปีบ่มีห่อนชาวนครอยู่กินซุ่มเดลาดอง และบ่มีแนวให้คุมขัดข้องเครื่องพระไทย และน้องนั้นท่านี้ก็ได้ พ้องผู้นอกกันมา และเป็นเวลาขั้นหลายปี บ่มี นอความ หาย
เชิญพระองค์ทั้งสองประทับพระบัลลังก์กระตังเหลี่ยมๆพระเจ้าค่ะ
ผู้ว่าเดินนำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี ไม่สีคือนันทาอยู่มาเคียงเยา
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าโลกชายเดียวของพ่อแม่หน้าตาดีแท้ๆแต่เมียสอนหักบ่มีข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดลได้ปกครองเมืองที่ลามาก่อนนานหลายป่าหลายปีประชาชนในอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารน้องนันทาเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนไม้ไก่ฟังนางไก่ห่วงจักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพี่ก็ได้คิดว่าอยากเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ่าวแล้วสมควรเสียอภิเษกกันแล้วหรือว่าน้องคิดว่าแนวใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ ขั้นว่าเรื่องหาเนื้อคู่ให้กับพระปิ่นทองน่ะนั่นท่าเอกก็เห็นด้วยกับเสด็จพี่นะเพคะ แต่ว่าเอ๊ ลูกชายของเฮาน่ะเขาสิพอเนื้อคู่ไปละเพคะ
แกจังว่าพี่ว่าอยู่ที่ละน้อง
ด้วยข้าวด้วยกระหม่อมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
แม่นหยังน้องจาน
มันสันเห็นดีนั้นเสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่ไหมคะที่แห่งองค์หญิงรจนาได้เลือกกูแล้วนี่องค์ชายทั้งเสียงหัวเมืองได้เข้ามาในเวียงในวังของเราเลยเสด็จพ่อเสด็จแม่
สาม
มึงนอนตื่นไปเดี๋ยวนี้ มึงนอนตื่นไป
อันถ้าได้เจอแล้วลูกเขาจะดีที่บุ
มึงฟังนะ
ว่า
พอจอรับเรียนไหนก่อน
แก้วนามา เอาเรารจนามาได้เถอะ
มันบ่มีดอก
รจนาไม่ได้เป็นนางเอกได้ยังนี่บ่
ว้า
ว่า
ขอลำพูละเรือง
ว้ายไปเอิ้นองค์ชายมาไป
ท่านได้บอกอยู่แม่
เฮ้ยที่มาบอกแค่ไหนก็ที่จบฤดูกาลน่ะกูได้เข้าไปเอิ้น
เอาบอก
ไปเอิ้น
หมู่งานเลย
ว่ามันหลงงานนี่เลย อ้าว เชิญพระรถปิ่นทอง เข้าเฝ้าพระองค์ณเวลานี้